สวัสดีครับ เลือกตั้งอย่างไรประชาธิปไตยยั่งยืน เรียนคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิ์ขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร นี่เป็นข้อความส่วนหนึ่งจากบทความในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดที่แสดงเจตนารมณ์ในการสละราชสมบัติและมอบอำนาจการปกครองให้กับประชาชน ประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีกลุ่มคณะราษฎรที่ก่อการปฏิวัติโดยการนำของนายปรีดีพนมยงค์ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองนับแต่นั้นมา ปัจจุบันการบริหารประเทศเกิดภาวะวิกฤต เกิดปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย ดังที่เราทราบกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย การฉ้อฉลกลโกงด้วยวิธีการต่างๆ การแบ่งพรรคแบ่งพวก แย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกัน ล้วนแต่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศทั้งสิ้น ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากจุดเล็กๆ ที่พวกเราคนไทยทุกคนไม่ใส่ใจ ปล่อยปละละเลย ถือถือเป็นธุระไม่ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย ที่เราทุกคนจะต้องถือเป็นหน้าที่ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกสรรคนดีเข้าไปเป็นปากเสียง ทำหน้าที่แทนเราในสภา แต่กลับมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นอนหลับทับสิทธิ์ ผู้สมัครเข้ารับการเลือกตั้ง ก็มีวิธีการฉ้อโกงต่างๆนานา ในอันที่จะได้มาซึ่งอำนาจ แม้จะมีตัวบทกฎหมายหลายมาตรา ว่าด้วยการเลือกตั้งบัญญัติโทษไว้ แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืน ติดสินบนผู้เลือกตั้งด้วยสิ่งของเงินตรา เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ การเลือกตั้งจึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญยิ่งในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะการที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้าไปบริหารประเทศนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ จึงจำเป็นต้องเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนเรา แต่การเลือกตั้งอย่างไรจึงจะทำให้ประชาธิปไตยยั่งยืนนั้น ผมขอนำเสนอให้ท่านพิจารณาเลือกคนดีดังนี้ ประการแรกต้องพิจารณาเลือกคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ประการที่สองมีจิตใจหนักแน่น ไม่หลงใหลได้ปลื้มในลาภยศ สรรเสริญ ชื่อเสียง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ประการที่สามมีความเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ประการที่สี่ มีความรู้รอบตัวดี ทันเหตุการณ์ มีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็น หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นได้ ประการสุดท้าย เป็นผู้ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชน ปลูกจิตสำนึกให้ทุกคน โดยเฉพาะเยาวชนไทยที่จะเติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลในภายภาคหน้า ได้ตระหนักว่าการเลือกตั้งมิใช่เป็นการเลือกบุคคลที่เห็นว่าเป็นคนดี แต่เป็นการเลือกพรรคที่ดีที่สุด หากเลือกคนดีเป็นผู้แทน คนดีก็จะกระจายอยู่ทุกพรรค เมื่อคนดีของทุกพรรคได้เป็นผู้แทนแล้ว คนดีของหลายพรรคก็ไปรวมเป็นพรรครัฐบาล เมื่อมีหลายพรรคก็อวดดี แย่งกันเป็นรัฐมนตรี ชิงดีชิงเด่น แย่งผลประโยชน์ ถกเถียงกัน จนเกิดความสับสนวุ่นวายเช่นที่เป็นมาโดยตลอด รัฐบาลจึงมีปัญหามาโดยตลอดเช่นกัน ทำให้เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ การเลือกผู้แทนจึงหมายถึงการเลือกเอาพรรค เอาคณะบุคคลที่มีนโยบายว่าจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อประเทศชาติ และต่อคนไทยทั้งประเทศมากที่สุด คุณลักษณะดังกล่าว เราจะทราบได้จากเกียรติประวัติและผลงานของผู้เข้าสมัคร โดยอาศัยกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าแห่งความดี โดยเฉพาะคนที่ยึดมั่นตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจะไม่คดโกงไม่ทรยศต่อแผ่นดิน คนที่มีความพอเพียงได้ ล้วนมีสติปัญญาเลือกสรรคุณค่าให้กับชีวิต และมีภูมิคุ้มกันทั้งโลภะ โทสะ โมหะ ที่จะนำไปในทางต่ำช้า นี่คือคนดีที่เราใฝ่หามิใช่หรือ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เราคนไทยมาร่วมใจเลือกคนดี คนซื่อสัตย์ เสียสละ ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลเป็นผู้แทนของเรา ขจัดนักเลือกตั้งที่เสนอตัวมาเป็นภัยของแผ่นดิน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมกันดำรงตน ยึดมั่นตามพระบรมราโชวาทด้วยศรัทธาที่จริงใจว่า ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงมิใช่เป็นการทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ อย่าลืมนะครับ เลือกคนดีทำหน้าที่แทนเราเพื่อความยั่งยืนในระบอบประชาธิปไตยต่อไป สวัสดีครับ